สวัสดีค่ะยินดี ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 8 นะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์นะคะ รู้สึกสิน้อยลงได้พี่น้องน้อยลงกว่าเก่านะคะแอดบ่ได้ติดตามแนวทางของอาจารย์มา จักงวดละ 3-4 งวดนะพี่น้องบ่ได้ติดตามนะคะเนื่องจากว่าแอด ตามบ่ทันนะคะพี่น้องครับก็เลยบ่ได้ติดตามอาจารย์นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะอาจารย์แล้วก็มั่นใจอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง ของอาจารย์มื้อนี้ที่เราเอามาลงให้นะคะพี่น้องคะแนวทางแรกนี้นะคะจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะแนวทางตำลาว นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับโอ้ยน้องว่างหันกับ
<laughs>
กับพัดจังไดล่ะผมให้แอดไปมันบ่ได้เอาให้น้องคือว่างวดเมื่อกี้นี่น้องแอดน้อ
ค่ะอาจารย์คะ
โอ้มันติดต่อกันได้อยู่แต่ว่าแอดยากผมก็เห็นอยู่ผมนำมาคลิปสู่คลิปนั่นล่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ
โอ้กัดเป็นให้ก็ถ้าเพิ่นบ่ตีลังกาก็คือบ่ได้เด้งวดเมื่อกี้ก็ได้เพราะว่าผมให้มันมี64อะนะแอด้
โอ ค่ะอาจารย์
เลขมันเป็น94นี่เลขมันมักอยากเป็นจังสั้นจังว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ของเราว่ามันบ่หลายชุดก็ผมสิอยากเอาให้อะนะ
โอ้โอ้บ่หลายชุดติอาจารย์
เลขเบิ่งง่ายแต่ว่ากับเพิ่นชอบเพิ่นก็สิจับง่ายนะแอด
ได้ค่ะอาจารย์คะ
เอาไปโลดเนาะ
เอาเลยค่ะอาจารย์คะ
วันที่วันศุกร์ที่8สิงหาคม2568เนาะของต่างแดนเพิ่นเนาะแอดเนาะวิ่ง 8แอด
ค่ะ วิ่ง8บ่อาจารย์คะ
วิ่ง8รอง9บนล่างน้ำกันเด้อวิ่ง8เนี่ย
ได้ค่ะ
วิ่ง8รอง9กับวงกลมกับวงกลม8นั่นล่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จับคู่กับ83 84
83 84ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ เอาตัวรองมันแน่กับ93 94
93 94ค่ะ
ตัวกัน
ค่ะ
05 04
05 04ค่ะ
สามตัวนี่ผมให้ไปชุดเดียวเพราะว่าผมจับไปมันก็บ่ค่อยเข่าเจ้าเทื่อหรอกเนาะสามตัวเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
กับ ไม่แค่ชุดเดียวนั่นล่ะเอา804แอด
804ค่ะ
อันนี้ แอดเบิ่งแล้วรวยกันวงกลมตัวนี้เลยเน้นเลยนี่นะ84นี่เลยผมชอบหลายอยู่ตัวนี้แล้วก็คิดว่าสิออกตัวนี้นั่นล่ะ
84เนาะอาจารย์คะ
84ตัวเดียวแล้วก็ตัวกันวงกลม04
จ้า
ตามปกติผมจะให้ไปแค่84กับ04เท่านั้นล่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นตู่มาน้องกันกับดีทีมกับปัญหาน้องเธอมันไปจังสั้น สำคัญที่สุดเลขเก้าเด้ออย่าลืมตีลังกาเป็น64แน่ครับผมตีลังกาให้มันก็จะหลายไปเด้อแอดเด้อ
อ๋อ64ว่าติอาจารย์
ผมเฮ็ดไว้แล้วผมติดต่อแอดแล้วล่ะแต่ว่ามันแอดผักค่ายากมันจนหลายแอดก็เลยบ่โทรมาเอาเนาะมันมีเลขกัน64น่ะนะ
อาจารย์ อ๋อค่ะ
มันตีลังกามันขึ้น94งวดนี้ถ้าสมมุติเกิดมันตีลังกามันอาจจะเป็น64ได้อย่างที่นะแอด
โอ้ค่ะอาจารย์
อีก8นี่คู่กับ3นี่คือผมเก่ามาแล้ว9คู่กับ4ผมเก่ามาแล้วย่านแต่3กับ4แล่นใส่กันถ้าสมมุติว่า8มันบ่มามันให้เงามันมา9มันบ่มามันให้4มาแต่ว่า4กับ 3แล่นใส่กันนี่ผมบ่ได้จับให้ตรงนี้ก็ได้ตัว3
อืม
4 4 3ได้แอดเด้อ
อืมค่ะอาจารย์
ถ้าสมมุติว่าอัน FC เพิ่นเคยติดตามมาเพิ่นสิเข้าใจอยู่ดอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้าเบิ่งหลายๆคลิปผมก็อธิบายเป็นซี่เนาะมันสำคัญตัวนี้ตัวโตปลาละเลขเก้านี่
อืม
ตีลังกาปั๊บมันสิเปลี่ยนรูปทันทีนะแอด
ค่ะอาจารย์คะ
รูปสองอย่างเนาะเปลี่ยนรูปเป็น6ก็ได้เปลี่ยนรูปเป็น4ก็ได้อย่างซี่นะ
โอ้ค่ะอาจารย์
คิดว่างวดนี้คงจะเข้าแอด
อัน
ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้แอดเด้อ
โอ้อันตำราของอาจารย์นี่ที่ผ่านมาจังไดอาจารย์คะ
อันงวดเมื่อกี้นี่บ่
ค่ะ งวดเมื่อกี้แล้วก็งวดผ่านมาที่ผ่านมานั่น
อันคันไล่มากับตั้งแต่ผมเฮ็ดไว้เนาะงวดวันที่ 1ให้แอดบ่หือ
ค่ะ วันที่หนึ่ง
วันที่1มันไปเข้าอยู่ทางเป็นเลขล่างของทางอุบล 13
โอ้ค่ะอาจารย์
แต่ว่าตัวผมจับอันเป็นเลขวิ่งไว้มันเข้าแต่เลขวิ่งเลขหนึ่งแต่ว่าเลข8ผมมันบ่มี
คือจังไห้อยู่นี่เด้อาจารย์ครับใครครับค่ะ
แล้ววัน งวดถัดมานี่มันก็เป็นวันที่6เนาะวันที่4ก็ ผมเฮ็ดไว้มันก็เป็น50 50ไปเข้าอยู่ทางอุบลนั่นนะ
โอ้มันไปเขาอยู่ทางนาพุ่นติอาจารย์
ทั้งหน้ามันก็เข้าหลักแสนหลักหมื่น
ค่ะ
นะก็เลยมันก็เลยหลุดไปวันนี้ตัวที่ผมจับไว้แบบนี้อัน52เรียกว่าออกที่2นะมันไปแต้มเดียวนะแอด
โอ้ค่ะอาจารย์
ทุกวันนี้ผมก็ใจแอดผมรู้จังไดแหละผมก็จำบ่ได้ มันก็หลายมือมาแล้วเนาะแล้วก็จนว่ามันงวดนี้แหละที่ผมมันนั่นออกมานี่มันก็
ค่ะ อืม
ไปสู่กะถ้าเพิ่นชอบเพิ่นกายเพิ่นปีละกาวแน่ได้เด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้แอด
จ้าอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทาง จากอาจารย์คนผาสุขค่ะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวเนาะมื้อนี้อาจารย์เราวิ่ง8กับ9ค่ะวิ่ง8กับ9นะคะจับคู่ค่ะมี804ค่ะ804 83 84 93 94 64นะคะตัวกัน05กับ04นะคะเน้นตัววิ่งก็คือ8เนาะค่ะเนาะจับคู่เน้น84กับ04ค่ะพี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากอาจารย์คนผาสุขเนาะค่ะพี่น้องแนวทางแรกนี่นะคะตำลาวนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะ แนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาพอพี่น้องมีคำถามอะไรนะคะ มีคำแนะนำอหย่างคอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะเด้อพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพร้อมนะคะ พี่น้องคะ เหลืออีกหลายอาจารย์เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็คิดว่าน่าสิได้มาลงของเบิ่งแล้วรวย456นะคะเพราะว่าของเบิ่งแล้วรวย456นี่มันโหลดเร็วนะเบิ่งแล้วรวย channel มันสิโหลดช้าพี่น้องคะเอาจังใดผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ครบเวลาพอดีแล้วนะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ